สวัสดีแล้วก็ต้อนรับทุกท่านนะคะ
นะคะ
เข้าสู่งาน Grand Opening AUCT PLACE ลานประมูลแห่งใหม่ของสหการประมูลค่ะ ภายใต้คอนเซปต์นะคะ New Sustainable Journey หรือก้าวใหม่ที่ยั่งยืนไปกับสหการประมูลค่ะ
เราเดินทางมา 30 กว่าปีแล้วนะครับ 33 ปีเต็มแล้วก้าวสู่ปีที่ 34 นะครับ คำว่า sustain คืออะไรนะครับ คำว่า sustain คือความยั่งยืนผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือจะเป็นลูกจ้างจะเป็น นายจ้างก็ดีนะครับก็ มองหาความยั่งยืนในชีวิตทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นคำที่เหมาะสมที่เราจะสามารถ ทำให้บริษัทเรายั่งยืนแล้วก็บวกกับคำว่า journey ที่เราจะร่วมทางกันนะครับจาก 33 ปีที่ผ่านมาเราร่วมทางกันมา 33 ปีแล้วนะครับแล้วมันก็จะมี new journey ต่อไปในอนาคตนะครับ การที่มี AUCT PLACE ครับเราคงไม่หยุดอยู่แค่นี้นะครับเรายังคงพัฒนาต่อไปนะครับเพื่อให้บริการกับลูกค้าได้ดีขึ้นเพื่อให้ราคาเหมาะสมมากขึ้นนะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะยังคงสนับสนุนสหการประมูลเป็นแรงผลักดันให้บริษัทก้าวไปข้างหน้าร่วมกันนะครับอย่างยั่งยืนต่อไป
ก็ต้องบอกว่าต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับสหการประมูลที่เปิดลานประมูลแห่งใหม่นะครับในที่นี้เป็นสิ่งที่ยืนยันนะของสหการประมูลว่า มีการเรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มีการเจริญเติบโตนะครับกรุงศรีออโต้เราเนี่ยเป็นคู่ค้ากับสหมานานมากนะครับทำไมเราถึงเป็นคู่ค้าเขามานานแล้วก็ทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จเขาเป็นเบอร์หนึ่งของวงการประมูลนะครับรถยนต์จักรยานยนต์นะครับมีปัจจัยอยู่3ประการนะที่ทำให้สหการประมูลเนี่ยผมว่าเจริญเติบโตขึ้นมาและประสบความสำเร็จนะครับ เรื่องแรกเลยผมว่าเป็นเรื่องของ branding นะถือว่าเป็นหนึ่งในวงการอันนี้ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบแล้วก็เป็นข้อที่ดีของสหการประมูลอันที่สองผมมองว่าเป็นเรื่องของทีมงานจริงๆต้องบอกตั้งแต่ท่านผู้ก่อตั้งเนาะคุณเทพไทยนะต้องถือว่าท่านมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนตอนหลังนี่คุณวรัญยูมาดูแลต่อนะครับก็มีวิสัยทัศน์ ตามคุณพ่อนะครับแล้วก็ผมว่าทีมงานนะครับเข้มแข็งมากนะครับเราในฐานะผู้ขาย ผู้ส่งรถให้เรามองอยู่3เรื่องเรื่องที่1 รถเราต้องได้ราคานะครับซึ่งอันนี้สหการประมูลทำได้ดีมากๆนะครับอันนี้สำคัญมาก ข้อที่2ต้องดูแลทรัพย์สินเราอย่างดีอย่าให้สูญหายอย่าให้คนขโมยนะครับจริงๆก็มีบ้างนะครับแต่สหการประมูลก็รับผิดชอบและดูแลอย่างเต็มที่นะครับอันนี้ก็สิ่งสำคัญนะครับที่ทีมงานทำได้ดี เรื่องที่3เรื่องของที่เราจะส่งก็คือเรื่องของ process อื่นๆที่เกี่ยวข้องก็ประสานกันได้ดีระหว่างทีมของกรุงศรีออโต้กับสหการประมูลนะครับเรื่องที่3ผมว่าสิ่งที่สำคัญมากๆเขาเรียกว่า innovation นะครับ innovation เนี่ยเราหยุดมันไม่ได้โลกมันเปลี่ยนไวยังมีอีกหลายโครงการนะครับที่เราอยากให้ทางสหการประมูลเนี่ยริเริ่มและทำนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อจะตอบสนองนะครับทั้งผู้ขายและผู้ซื้อนะครับช่วงของโควิดช่วงนั้นจำได้ว่าไม่มีคนประมูลหน้าลานเลยนะครับ แต่ในระบบของออนไลน์แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไฟแนนซ์เองก็สามารถขายรถได้แล้วก็ด้วยพื้นฐาน3เรื่องที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นะครับผมเชื่อว่านะสหการประมูลเนี่ยจะเติบโตแบบ New Sustainable Journey นะครับตลอดไปครับ
ทิสโก้เราเนี่ยคบค้ากับทางสหเนี่ยมา10 กว่าปี ความประทับใจแรกที่เจอก็คือวันนั้นเนี่ยผมคิดเรื่องทำลานรถสวยก็คือลานซุปตา วันแรกที่ผมจัดที่ ลานประมูลที่สาย2วันนั้นผมเจอคุณเทพไทย วันนั้นคือได้ใจผมมากว่าโอ้โห เบอร์หนึ่งของสหเนี่ยให้เกียรติ มาเปิดลานของเราลานรถสวยนะครับ ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้นะครับ เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลง ที่ดีของทางสหมาตลอด คิดว่าคงอยู่อีกน่าจะ100 ปีมั้งผมรู้สึกว่าที่เนี่ยออกแบบดีตั้งใจสูงนะครับ ที่จะทำให้ลานประมูลเนี่ยอยู่คู่กับทั้งผู้ค้าทั้ง part ของผู้ซื้อและผู้ขาย สหการประมูลคงก้าวต่อไปอย่าง smooth ผมเองหวังว่าทางทิสโก้เรานะครับ คงเป็นคู่ค้าที่ดีต่อสหแล้วก็ลานหลายๆลานต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ
ผมอยู่ในวงการนี้ประมาณ 36 ปี ณ วันหนึ่งก็มีการข่าวว่าจะมีลานประมูล วันนั้นคือวันที่ 2 สิงหา 2534 ด้วย ความสามารถความโปร่งใสในธุรกิจนี้ ต้องขายความเชื่อมั่น ทำให้มีสหการประมูลวันนี้ แล้วก็ เติบโตอย่างเร็วมากทุกๆปี ผมในฐานะตัวแทนของผู้ซื้อ ทั้งสมาคมและสมาชิกที่ซื้อรถก็รู้สึกยินดีและขอให้ธุรกิจของสหการประมูลเจริญก้าวหน้าตลอดไปครับ ขอบคุณมากครับ
เราสัญญาเลยค่ะว่าสหการประมูลนะคะ จะพัฒนาแล้วก็มุ่งมั่นดำเนินการภายใต้แนวคิด New Sustainable Journey ต่อไปนะคะไทยนะคะเป็นก้าวใหม่ที่ยั่งยืน
New Sustainable Journey ก้าวใหม่ที่ยั่งยืน